จังหวัดอุดรธานีจัดพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรแด่พระสงฆ์ภาค แปด และภาค สิบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ปฏิบัติศาสนกิจแทนพระองค์ เป็นประธานในพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรแด่พระสงฆ์เขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกภาค แปด และภาค สิบ จำนวน ห้าร้อยยี่สิบแปด รูป ณ วัดโพธิสมภร พระอารามหลวง โดยมีพระพรหมวชรคุณาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เจ้าวาดวัดมัชฌิมวาท พระอารามหลวง พระราชสารโกศล เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภร พระอารามหลวง นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนพุทธศาสนิกชน ร่วมเฝ้าถวายสักการะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์เป็นพระครูสัญญาบัตรตั้งใหม่จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รูป และโปรดพระราชทานเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสาม รูป รวม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รูปทั่วประเทศ โดยพระสงฆ์เขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกภาค แปด และภาค สิบ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ครั้งนี้ ประกอบด้วยพระครูสัญญาบัตรตั้งใหม่จำนวน สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบหก รูป และเลื่อนสมณศักดิ์จำนวน สองร้อยสี่สิบสอง รูป รวม ห้าร้อยยี่สิบแปด รูป
อติเรกวัสสะสตังชีวโต ทีฆายุโก